เตรียมเรือ เฮียหักเลยนะมึงดูดินะ
ช่างมัน
เฮ้ยแต่ลื้อก็ลื้อไปเลย
หักแล้ว บอกว่าลมมันแรง
อัดวิดีโอไว้ สีเราเป็นสีแรกที่เอาคัดเอาลง
แล้วก็เอาคัดเอาขึ้น
ขึ้นสีสุดท้าย เอาคัดเอาขึ้นสีสุดท้ายแล้วคัดลงสีแรก
มึงกูโทรศัพท์ไม่ถูกช็อตมากเลยพิมพ์
ว่าแรงแรงเยอะจริง
น่าจะถ่ายตอนเอาลงว่ะ พี่ถ่ายเป็นรูปแทน
มันยังไม่ตาย
อย่าให้พาวขาดมึง โยนมาดิสองม้วนไปเขาก็ไม่รู้หรอก
ก็เป็นคนที่ถ่ายคันนี้เฮีย เว้ย
เดินวางปูมึง
ไอ้เหี้ยแบงค์ขาขาขวาแม่งลงนรกไปครึ่งแล้ว